เรียนอนุบาลนครราชสีมานะคะ พร้อมไหมคะ เริ่มค่ะ
อเจ้าหมายเลข ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ เตรียมตัวเลยนะครับ อเจ้าหมายเลข ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ เตรียมตัวเลยนะครับ